สวัสดีจ้า ประสบการณ์จริงเนาะค่ะ ตั้งแต่ สมัยอยู่กรุงเทพเนาะจ้ะเนาะห้องเช่าถูกๆน่ะ ประสบการณ์จริงอยู่ในห้องเช่าถูกๆเนาะจ้ะเนาะก็ จ้าพี่น้องก็มีอยู่ ช่วงหนึ่งเนาะจ้ะที่เราเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะค่ะเนาะในเขตแถวคลองตันเนาะค่ะสุสุขุมวิท ซอย อิหยังจำบ่ได้แล้วล่ะจ้ะ แต่รู้ว่าอยู่ในย่านอยู่ในเขตย่านคลองตันเนาะจ้ะเนาะก็เหย้าช่วงนั้นเหย้าก็เฮ็ดงานอยู่ โรงงานเย็บกระเป๋าก๊อบเนาะค่ะพี่น้องแห่งหนึ่งอยู่ในเขตคลองตันนั่นเองเนาะจ้ะเนาะ อ่า ช่วงนั้นหันเหย้าอยู่กับอัน พ่อของอีน้องอายอยู่จ้ะพี่น้องแต่เผอิญว่ามันได้เลิกกันเนาะจ้ะเผเผอิญว่ามันมันก็ได้เลิกกันเนาะจ้ะเนาะเหย้าก็เลยต้อง ต้องไปหาห้องเช่าอยู่เพื่อที่จะแยกทางกันกับเพิ่นเนาะจ้ะเนาะก็เลยได้ไปได้ห้องเช่าถูกๆอยู่ห้องหนึ่งเนาะจ้ะมันเป็นข้างล่างข้างล่างมันเป็นคาราโอเกะข้างเทิงมันเป็นห้องเช่าเนาะจ้ะอยู่ในตึก ตึกนั้นมันก็สิเป็นตึกยาวไปเลยเนาะค่ะเนาะมันก็สิเป็นล็อกของไผล็อกของมันเนาะค่ะเป็นนี่ของไผของมันเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง จ้าอ่า เราก็ไปได้ห้องราคาถูกเดือนละห้าร้อยเองพี่น้อง เดือนละห้าร้อยค่าน้ำค่าไฟ ก็เพิ่นก็ หักเอาเดือนละ เดือนละร้อยหรือหยังประมาณนี้ล่ะจำบ่ค่อยได้เนาะแต่ว่าจำได้แต่ว่าเดือนละห้าร้อยมันถูกเนาะจ้ะเนาะปกติก็ แปดเก้าร้อยจั่งซี้นะจ้ะ อืมแล้วบัดทีนี้โรงงานเย็บกระเป๋าก๊อบมันก็อยู่ใกล้พอดีจ้ะเหย้าก็ดีใจที่ได้ได้หม้องเฮ็ดงานกับหม้องอยู่มันอยู่ใกล้ๆกันเนาะจ้ะเนาะก็ข้างล่างมันก็เป็นคาราโอเกะจ้ะข้างเทิงมันก็เป็นห้องอยู่หลายห้องแล้วก็มีประมาณสี่ชั้นกับรวมรวมกับชั้นดาดฟ้าเนาะจ้ะเนาะห้องก็ห้องดีดีแต่ว่าห้องน้ำมันมันหั้งแยกเนาะค่ะห้องน้ำห้องน้ำรวม เผอิญว่าเหย้าไปไปอยู่ไปอยู่ชั้นสามจ้ะพี่น้องในห้องนั้นมันอยู่ชั้นสามแล้วก็ห้องเพิ่นก็ดีมากเลยจ้ะเพราะว่ามันมีลูกกรงอยู่เอ่อระเบียงหน้าบ้านก็สิเป็นลูกกรงปิดเบิด เป็นลูกกรงเหล็กปิดเบิดเลยเนาะจ้ะเนาะ อ่า เหย้าก็ได้กระเป๋าใบหนึ่งเนาะจ้ะบ่มีหมอนบ่มีผ้าห่มดอกจ้ะมีแต่กระเป๋าใบเดียวติดตัวไปขอหลอเลยเนาะจ้ะอ่าก็โชคดีจั่งหนึ่งอยู่ในห้องนั้นมันมี บ่อนนอน มีผ้าห่มมีหมอนให้เรียบร้อยจ้ะพี่น้องหม้องหั้นเนาะเหย้าก็เลยโอ้ดีดีเพราะว่าเราบ่มีหมอนบ่มีผ้าห่มคิดว่าในใจน่ะไปเช่าห้องอยู่ต้องไปนอนอยู่กับพื้นแน่นอนสาดก็บ่มีจักผืนค่ะบ่ได้ติดตัวไปเนาะจ้ะเนาะ อ่า พอย้ายของเข้ามากระเป๋าใบเดียว ก็ไปอาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดงานเลยเนาะจ้ะเนาะกลับมาเมื่อยก็ มานอนมาอาบน้ำแล้วก็นอนเลยเนาะจ้ะเนาะก็บ่ได้บ่ได้คิดว่าอิหยังบ่ได้ไหว้พระนอนบ่ได้อิหยังเลยเนาะจ้ะก็คือนอนเลยเพราะมันมีบ่อนนอนให้เฮาอย่างดีแล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วบัดทีนี้ นอนคืนแรกก็เป็นอิหยังย่างไปย่างมาจ้ะพี่น้องย่างไปย่างเอ๊ะประตูประตู คือจั่งปิดอยู่กะ มีมีเสียงเปิดประตูมีเสียงย่างเนาะเสียงเปิดประตูเสียงปิดประตู แล้วยาวก็เลย ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำแต่ว่าห้องน้ำมันก็อยู่ไฟห้องน้ำก็บ่มีเด้อจ้ะพี่น้องเขาเจ้าบ่ได้ต่อไฟห้องน้ำไว้เด้เขาเจ้าเขาเจ้าก็มันลงทุนหลายคือว่านั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะอันเทิงลูกค้าอยู่ในเช่าห้องมันมันก็บ่มีเนาะจ้ะเนาะ ประตูในห้องเอิ้นไฟอยู่ห้องน้ำบ่มีเนาะจ้ะแต่ว่าหั้นเปิดไฟอยู่บันไดหั้นมีไฟเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ยาวก็ไปเข้าห้องน้ำยาวก็มาเช็กประตูมาเช็กประตูเอ๊ะประตูก็คือล็อกอยู่เนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ก็นอนหลับเข้าไปอีก จักตีใดก็บ่รู้แต่ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเนาะจ้ะอ่าก็นอนอีกก็ยินเสียงเปิดประตูปิดประตูเสียงย่างเปิดประตูไปหลัง ไปไปหลังบ้าน อีก บ่แม่นหลังบ้านติล่ะหม้องห้องระเบียงมันสิมีประตูมันอยู่ซื่อกันจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้องประตูประตูทางเข้าประตูระเบียงคือมันจะเป็นอยู่ซื่อกันจั่งซี้เนาะ แล้ว ยาวก็เอ๊ะ ฝันไปหรือเปล่าหรือว่าเราเมื่อยเนาะจ้ะหรือว่าอาจจะเป็นเราเมื่อยอ้อลืมบอกพี่น้องเนาะจ้ะเนาะช่วงหั้นยาวก็เป็นช่วงเบญจเพสพอดีจ้ะพี่น้องเป็นช่วงเบญ เบญจเพสเลยเนาะจ้ะอายุเศร้า เศร้าสี่จะเข้าจะเข้าเศร้าห้าอีกแค่เดือนเดียวก็เข้าเศร้าห้าเนาะจ้ะเนาะ <coughs> ยาวก็บ่ได้สนใจอีหยังจ้ะบ่ได้คิดบ่ได้ฝันว่ามันสิเป็นเนาะจ้ะบัดทีนี้ไปเฮ็ดงาน อยู่ก็โรงงานเก็บกระเป๋ากอบก็เลิกงานห้าทุ่มกลับมาก็มาอาบน้ำแล้วก็มานอนคือเก่าล่ะจ้ะกะ กะนอนก็บ่ได้ไหว้พระอีกคือเก่าล่ะจ้ะบ่ได้บ่ได้ไหว้พระบ่ได้อีหยังเลยจ้ะก็คือมาอาบน้ำแล้วก็นอนเลยเนาะจ้ะเนาะ <coughs> เพราะว่าเฮ็ดงานมันเมื่อยเด้จ้ะกระเป๋ากอบเนาะ แล้วบัดทีนี้อันยาวก็นอนอีกบัดเนี่ย นอนอีกคืนที่สองก็เป็นก็เป็นทรงเก่าแบบแบบเก่าค่ะประตูเปิดกึกลึกกับปิดประตูกึกลึกเปิดประตูอยู่หลังหลังระเบียงบ้านก็ กึกลึก อืมก็ปิดกึกลึกเอ้า สิเห็นกลับขึ้นมาอีกก็บ่เห็นกลับขึ้นมาได้ล่ะจ้ะบ่เห็นกลับขึ้นมาเนาะจ้ะบ่เห็นกลับขึ้นมา แล้วก็บ่ได้สนใจหยังค่ะคิดว่าเจ้าของฝันเจ้าของเมื่อยเนาะจ้ะเนาะเทิง เทิงก็เป็นช่วงที่แบบว่า เฮาก็คิดหลายนำเนาะเป็นเป็นเป็นช่วงที่เฮาคิดหลายที่เรื่องที่เฮาเลิกกันกับ กับแฟนเนาะจ้ะเนาะ แล้วบัดทีนี้ก็ ก็บ่สนใจอีกอะค่ะบ่บ่บ่ได้บ่ได้สนใจอีหยังเพราะว่ายาวบ่ บ่ค่อยอยากสิมักเฮ็ดบุญไปไปวัดปานใดเนาะจ้ะเพราะว่าเยาไปไสบ่เป็น คันว่าไปไสแล้วก็คือไปไปไสบ่เป็นสิอยู่แต่บ่อนนั้นเนาะจ้ะสิไปเที่ยวก็บ่เป็น ไปวัดก็บ่เป็นนั่งรถสองแถวสามแถวก็ ไปซ้ำที่หม้องเจ้าของเคยไปแล้วก็หม้องที่บ่เคยไปบ่เคยไปก็บ่ไปเนาะจ้ะเยาก็เลยบ่ค่อยสิได้ไปเฮ็ดบุญหยังเนาะจ้ะเนาะ <coughs> บัดนี้พอคืนที่สามพี่จะเห็นคัก เป็นคืนที่สามเห็นคักจ้ะ เป็นคืนที่สามนี่คือเย้าก็มาคือเก่าล่ะจ้ะก็เลิกงานสี่ห้าทุ่มพู้นล่ะเฮ็ดโอเนาะ ก็มาคือเก่าจ้ะก็ เปิดประตูกึกลึกปิดประตูกึกลึกย่างไปย่างมาบัดทีนี้มันหลายรอบเด้อจ้ะบัดเนี่ย เที่ยวเปิดย่างไปย่างมาย่างไปย่างมาอยู่หั่นล่ะจ้ะ คือแบบคล้ายๆว่ามันเป็นเครื่องหลับเครื่องตื่นคือคือจั่งให้เฮาเห็นเครื่องหลับเครื่องตื่นแหมจ้ะ ย่างไปย่างมาเย้าก็บ่ได้สนใจหยังเพราะว่าเย้ากะ คือหลับตาอย่างเดียวบ่ได้ บ่ได้อยากมืนตาเบิ่งบ่ได้อยากอันนั้นปานใดเนาะจ้ะเนาะ แล้วบัดทีนี้เพิ่นย่างไปย่างมาแล้วเพิ่นมายืนอยู่ปลายตีนเฮาเลยจ้ะพี่น้อง ยืนอยู่ปลายตีน อืม บัดนี้เย้าก็ เป็นคล้ายๆคือจั่งมีแนวสะกดเฮาคือจั่ง เป็นคือจั่งผีอำเนาะจ้ะเป็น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 คือจั่งผีผีอำเฮาเนาะ ติงคิงบ่ได้จ้ะพี่น้อง ติงคิงบ่ได้ <coughs> เย้าก็เลย <coughs> พยายามสวดมนต์จ้ะพี่น้อง แฮ่งสวดเพิ่นแฮ่งยื่นมือเข้ามาดึงเฮา คล้ายๆว่าดึงแขนเฮาขึ้น บัดนี้ดึงเจ้าของเจ้าของก็กดไว้เจ้าของ เจ้าของสิบ่ยอมไปหั้นนะจ้ะพี่น้อง เป็นผู้ชายใส่ชุดขาวใส่ชุดพราหมณ์สีขาวจ้ะพี่น้องเป็นผู้ชายใส่ชุดพราหมณ์สีขาวจ้ะ อ่าเย้าก็พยายามสวดมนต์เนาะแต่มันสวดสวดแล้วๆก็ เพิ่นก็ยังบ่ บ่เซาเด้จ้ะเพิ่นยังมาดึงเฮาเด้ สวดอยู่หั่นล่ะเพิ่นก็บ่ไป สวดจั่งใดเพิ่นก็บ่ไปเพิ่นดึงจนว่าเย้าหั้นสิเบิดแรงแล้วเนาะจ้ะเนาะเย้าก็ก็คิดคิดว่าสิปล่อยไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ บาดนี้พอเย้าอั่นเบิดแรงคักๆแล้วเย้าว่าสิปล่อยไปแล้วมีแนวมากดหน้าผากไว้ มีแนวมากดหน้าผากไว้จ้ะพี่น้อง พอกดหน้าผากไว้ตาเย้าก็มื่นขึ้นปั๊บเลย มื่นมื่นเบิ่งเปิดไฟเบิ่งพร้อมลุกขึ้นมาเปิดไฟเบิ่งพร้อมคืนนั้นทั้งคืนเย้าเปิดไฟนอนเบิดคืนเลยจ้ะพี่น้อง คืนของคืนที่สามน่ะเย้ามาเปิดไฟนอนเบิดคืนเลยจ้ะ บัดที่นี่ ตื่นเช้าขึ้นมาเป็นวันอาทิตย์พอดีจ้ะพี่น้องโรงงานปิดเนาะโรงงานปิดวันอาทิตย์ เยาเลยว่าอืม บ่อนนอนนี่เฮามาอยู่เฮาก็บ่ได้ไปซัก เฮาก็มานอนเลยบ่รู้ว่ามันจักของไผเป็นของไผบ่รู้คือคือเฮานอนซะก่อนเนาะจ้ะเนาะมื้อนั้นว่าสิเก็บเอาปลอกหมอนไปซักเอา <coughs> ผ้าห่ม เอาผ้าปูที่นอนไปพักไปไปไปซักเนาะจ้ะเนาะ ก็เลย จับผ้าห่มจับผ้าปูที่นอนออกแล้วแล้วก็เลยสิมาเอาปลอกหมอนจ้ะพี่น้อง ก็เลยสิมาเอาปลอกหมอนที่ ที่เฮานอนน่ะไปไปซักพอดึงปลอกหมอนออกมาเห็นเป็นแผ่นทองจ้ะพี่น้อง เห็นเป็นแผ่นทอง อ๋อเขาเจ้าเขาเจ้าเอาแผ่นทองใส่ในไว้ ใส่ไว้ในในอันปลอกหมอนอยู่ในหมอนจ้ะพี่น้อง เยาแล้วมานั่งคิดพ้อว่าอ๋ออันเมื่อคืนนี่ ก็สิแม่น เอ่อแผ่นทองนี่ล่ะช่วยเหลือชีวิตเยาไว้เยาคิดว่าเนาะจ้ะเนาะเยาก็พอหลังจากนั้นมาก็ซื้อพวงมาลัยมา ไหว้บ่อนนอนเนาะจ้ะเอามาไหว้บ่อนนอน แต่ว่าก็ยังบ่ได้ไหว้เสมอไปเด้อจ้ะวันช่วง สิมีเป็นเป็นช่วงวันอ่าวันโกนวันพระ เพิ่นก็สิย่างอยู่คือเก่าจ้ะพี่น้องเพิ่นเพิ่นก็สิมาย่างวนไปวนมาแต่ว่าบ่ได้มาเฮ็ดคือเก่าจ้ะเพิ่นก็สิย่างวนไปวนมาซื่อๆเนาะจ้ะเพิ่นย่างย่างซื่อๆเพราะเพราะว่ามันอาจสิเป็นทางผ่านเพิ่นน่ะนะจ้ะเพราะว่าประตูประตู ประตูระเบียงกับประตูห้องมันอยู่ซื่อกันแหมจ้ะพี่น้อง มันอาจสิเป็นทางย่างของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เป็นพราหมณ์เนาะค่ะเนาะคิดว่าเป็นพราหมณ์แต่ยังบ่ได้เห็นหน้าเพิ่นแต่ว่าเห็นรูปร่างเพิ่นรูปร่างของเพิ่นบ่ใหญ่บ่น้อยเนาะค่ะ บ่ใหญ่บ่น้อยเนาะรูปร่างของเพิ่นบ่แม่นคนอ้วน <coughs> ก็เป็นคนหุ่นธรรมดาเนาะ เยาก็เลยเออพอหลังจากนั้นมาเนาะจ้ะเยาก็ ก็มีเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าก็บ่ได้ถึงว่า มาทำร้ายเฮาเนาะค่ะแค่กลายไปกลายมาซื่อๆเนาะจ้ะ อ่าจ้ะ เคลียร์บ่ฮืออ่าเนาะจ้ะเนาะค่ะเว้าก็เว้าเป็นเรื่องๆเนาะค่ะเนาะก็เยาก็คิดว่ามันอาจสิเป็น เจ้าของห้องเพิ่นหรือเจ้าของที่เพิ่นประมาณนี้เนาะจ้ะเพราะว่าเฮาไปไหว้ โอ้เฮาไปอยู่เฮาบ่ได้ไหว้ บ่ได้ขอเพิ่นเนาะจ้ะเฮาบ่ได้ขอเพิ่น บ่ได้ไหว้เพิ่น แล้วก็อยากบอกกับเจ้าของบ้านก็บ่กล้าเว้าเดี๋ยวเพิ่นสิหาว่าเฮาจั่งซั้นจั่งซี้ ก็เลยบ่เว้าเนาะจ้ะแต่กี้เยาก็ เป็นคนที่บ่ค่อยมักเว้าเนาะจ้ะ <laughs> เป็นคนเป็นคนที่บ่ค่อยมักเว้าแล้วก็บ่คุ้นกับเพิ่นเนาะค่ะบ่คุ้นกับเพิ่นเพิ่นก็เปิดร้านอยู่แต่ว่าก็บ่ค่อยคุ้นกับเพิ่นเนาะจ้ะแต่กี้เยาบ่ได้กินเหล้าสูบยาแต่กี้บ่ได้นั่นเด้จ้ะ บ่ได้เฮ็ดจั่งซั้นเนาะจ้ะเนาะเป็นคนที่ อ่า ซื่อ <coughs> เป็นคนที่ ถามว่าเรียบร้อยบ่เรียบร้อย แต่ว่าเป็นคนซื่อเนาะค่ะ เป็นคนซื่อบ่ค่อยเว้า เนาะจ้ะจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเย้าเนาะค่ะเนาะอ่าเรื่องนี้มันก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะอ่าการลางเที่ยเฮาก็ฟังไว้ก็ดีคือกันเนาะจ้ะเนาะอืมเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้คนที่ไปอยู่บ้านใหม่ หรือว่าไปเช่าห้องใหม่ทางทางเมืองไทยเฮาเขาเจ้าก็ถือไปแนวนั้นเนาะค่ะเนาะก็ ก่อนที่สิไปนอนห้องเพิ่นก็ต้องไปกราบไหว้ขอขมาเพิ่นซะก่อนเนาะค่ะขออนุญาตเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็อ่า การงานเฮาก็สิบ่ได้ติดขัดเนาะค่ะเพิ่นก็อาจสิช่วยเหลือเฮานำเนาะจ้ะเนาะจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องกราบขอบคุณหลายค่ะบ๊ายบายจ้า